What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะครับ ว่าต้องเริ่มยังไงเนาะแล้วก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าไม่มี <laughs> ยืมใครได้บ้างเนี่ย ต้องเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ เพราะว่าเคยแบบว่าทำขำๆนะครับ ขายตาม Cat T-shirt บ้างนะครับทำกางเกงขายตอนสมัยเรียนมหาลัยบ้าง แต่ก็มันไม่ได้ทำมานานมากแล้วครับ แล้วกลางปีนี้ผมมีความคิดว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองสักแบรนด์นะครับสักทีนึงอ่ะมันแบบรู้สึกว่าอยากทำอะไรสักอย่างนะครับ คือแบบว่าอยากทำ merchandise เหมือนแบบช่องต่างประเทศที่มีเสื้อของช่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเผื่อเพื่อนๆชอบแนวเดียวกันชอบดีไซน์อะไรเงี้ยก็สามารถอุดหนุนกันได้เนาะก็เป็นแบบกระเป๋าอีกใบหนึ่งของยูทูบเบอร์อย่างผมนะครับ ชื่อแบรนด์ยังไม่ได้คิดนะครับ แต่ก็คิดว่า จะต้องเริ่มทำแล้วนะ เพราะว่ามันก็เข้าสู่ 70,000 sub แล้วนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดติดตามหน่อยนะฮะ จะถึง 70,000 แล้ว จะได้แบบอ๋ออีกนิดเดียวจะแสนแล้วนะครับ กดเข้ามานะครับ ติดตามด้วย Subscribe ด้วยขอบคุณมากครับ ข้อมูลที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนแบบว่ามีความคิดเหมือนผมนะครับว่าอยากเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองสักแบรนด์นะครับ ถ้าเกิดจะเริ่มเนี่ยถ้าย้อนไปบอกว่ายุคสมัยบอกว่าทำธุรกิจตัวเองเนี่ยแบบว่าย้อนไปเมื่อปี 2000 เนี่ยมันก็จะมีกลยุทธ์ดั้งเดิมเลยแบบ OG เลยก็คือแบบการนั่งเขียนแผนอะ Business Canvas ถ้าเกิดใครที่เรียน BBA MBA เนี่ยต้องคุ้นคำนี้แน่นอน Business Canvas คือมันจะเป็นแบบว่ากระดาษแผ่นหนึ่งที่เราจะเขียนว่าเราจะขายอะไรขายใคร ขายเท่าไหร่ ขายช่องทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโลโก้ การบอกว่าหาโรงงานผลิตนะครับ ช่องทางนะครับจะออนไลน์หรือจะออฟไลน์นะครับ มีหน้าร้านไหมต้องมาคิดว่าจะถ่ายรูปยังไงจะ present product ยังไงให้มันดูสวยต้องเลือกนางแบบไหมหรือว่าถ่ายกับเพื่อนๆเนี่ยครับเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ก็สำคัญครับแล้วยังไม่จบนะครับ หลังจากผลิตก็ต้องมาคิดเรื่องกลยุทธ์ในการบอกว่าโฆษณาใช่ไหมครับจะมีการโปรโมทแบบไหนทำโปรโมชั่นยังไงนะครับแล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยควรจะขายเท่าไหร่แล้วก็มาดูอีกทีว่าขายได้เท่าไหร่นะครับกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมัน OG มากๆเลยมันแบบยุคทำธุรกิจดั้งเดิมมากๆเลยแบบนั้น ส่วนในยุคสมัย 2021 เนี่ยปี 2020 เนี่ยในทศวรรษนี้นะคือเราต้องเริ่มจากการทำ personal branding ก่อนนะครับ personal branding คือแบบว่าคุณมีภาพลักษณ์ยังไงคุณทำอะไรอยู่ มีความสามารถยังไงนะฮะมีจุดเด่นตรงไหนที่เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นไหมคุณเป็นช่างภาพเป็นนักดนตรีเป็นเชฟทำอาหาร หรือว่าเปิดเพลงดีเจในผับนะครับหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดี เป็นคนตลกนะทำให้สร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา หรือว่าคุณเป็นคนพูดเก่งสามารถปลุกใจคนเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้นะฮะนั่นแหละครับ personal branding นะครับว่าคุณเป็นคนยังไงนะสำคัญมากๆ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์นั่นแหละนะครับคือสินค้าที่ขายอ่ะยิ่งรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับมี story ของตัวเองมากเท่าไหนก็สามารถ express นะครับลงไปบนสินค้าหรือผลงานของเรา เราสามารถจะเล่าว่าเฮ้ยอันนี้มันมายังไงความคิดมันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะ personal branding ยกตัวอย่างตัวเทพตัวท็อปในวงการแฟชั่นเลยที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับ คนแรกเลย Virgil Abloh นะครับเจ้าของแบรนด์ Off-White นะครับคือกว่าเขาจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์ Off-White เนี่ยเขาทำงานแบบอยู่ในวงการเสื้อผ้าที่ชิคาโกนะครับแล้วก็ได้เป็นผู้ช่วยออกแบบ เสื้อผ้านะครับสไตล์ต่างๆ ดีไซน์ต่างๆ ของแบรนด์ Kanye West ในตอนนั้นครับทำมาเป็นเวลา 10 ปีนะครับ กว่าจะมาเปิดแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองแยกออกมานะครับก็นั่นก็คือ Off-White นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานเป็นดีไซเนอร์ของ Louis Vuitton ด้วยนะครับ Jerry Lorenzo นะครับแบรนด์ Fear of God เนี่ยคือเขาเป็นใครรู้ป่ะเขาเป็นคนรับจัดงานอีเวนต์แบบเป็น organizer ปาร์ตี้ต่างๆ ดังๆเนี่ยในผับในคลับที่ไหนก็ได้เขาเป็นคนแบบ organizer ด้วยเป็นแบบนักคนจัดอีเวนต์นะฮะฮิโรชิฟูจิวาระนะครับแบรนด์ Fragment Design เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรู้มากมายนะครับเกี่ยวกับ Western Pop Culture นะครับเนาะเขาเป็นคนอยู่ในญี่ปุ่นแต่เขาจะรู้วัฒนธรรมตะวันตกว่าเขาสนใจอะไรกันเขามีความรู้มากๆครับเช่นเดียวกันกับนิโกะแบรนด์ BAPE นะครับเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจากแบบว่าทางตะวันตกเยอะมากๆจนกว่าเขาจะเริ่มทำแบรนด์ BAPE นะครับคนสุดท้ายนะครับ Verdy เนาะเจ้าของแบรนด์ Girl Don't Cry นะครับเขาเป็น graphic designer มาก่อนนะครับให้กับหน้าปกดนตรีนะครับวงดนตรีแบบ punk rock hardcore นะครับทำปกคอนเสิร์ตต่างๆด้วยเนาะกว่าที่เขาจะมาทำแบรนด์เสื้อผ้า Girl Don't Cry แล้วกลายเป็นแบบดีไซเนอร์โนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เห็นไหมครับว่าทุกเคสที่ผมยกมาเนี่ยทุกตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยคือเขาเริ่มทำโปรไฟล์ตัวเองให้ดีก่อนนะ personal branding เขาชัดแล้วเขาก็ออกมาทำแบรนด์ตัวเอง คนก็จะรู้เข้าใจว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นแบบนี้สินค้าเขามันต้องการจะสื่อแบบนี้คือแบบมันจะ get ได้ทันทีเลยเนาะมันเหมือนคำว่า you are what you eat เนาะคือแบบคุณกินอะไรไปคุณก็จะเป็นแบบนั้น เช่นกันนะครับการทำแบรนด์ก็คือ you are your own brand นะครับคุณคือแบรนด์คุณคือสินค้านั่นเองฮะและเรื่องต่อมานะครับคำถามต่อมาเงินทุนที่จะเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่วะ มันต้องจัดการยังไงอ่ะคือแบบมันแบ่งออกเป็นหลายเคสเลยนะครับแล้วแต่ความสามารถแล้วก็โปรไฟล์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะครับยกตัวอย่างอันแรกเลย แบรนด์เสื้อผ้าที่ลงทุนน้อยมากๆนะครับอย่างเช่นแบรนด์ Anti Social Social Club นะครับแบรนด์นี้ทุกคนต้องรู้จักนะครับเขาเริ่มจากการออกแบบโลโก้เนาะทำบนคอมอย่างเดียวเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปเอาเสื้อเปล่านะครับเป็นรูปภาพเสื้อเปล่าเนี่ยแล้วก็แปะโลโก้ของตัวเองตาม เสื้อผ้าสีนี้แขนสั้นแขนยาว hoodie อะไรแปะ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 อาจจะแปะอยู่บนสิ่งของต่างๆด้วยพวกแบบของใช้ต่างๆกระติกน้ำทำไดหรือว่ากระเป๋าคือแบบเขาทำแปะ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 คือมันไม่มีตัวจริงเลยนะครับแล้วเขาก็ลงขายในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ Anti Social Social Club เนี่ยคนตามเยอะมากเขาโพสต์ลงขายใน IG นะครับคนตาม 2.3 ล้านคนนะครับแล้วก็ยอดออเดอร์ก็แบบตู้มแบบ ทะลุเพดาน หลังจากเขาได้เงินมาเขาถึงจะเอาเงินเนี้ยไปผลิตขายนะครับแล้วก็เคสนี้ก็เศร้านิดนึงนะครับ Anti Social Social Club เนี่ยคือแบบโหถ้าไปอ่านตามคอมเมนต์ใน IG เนี่ยคือทุกคนจะมาพิมพ์ว่าเฮ้ยของของผมอยู่ไหนผมรอมา 3 เดือนแล้วบางคนแบบรอข้ามปีเนี่ยแบบ where's my order at 2020 นะครับคือ 2020 สั่งไปแล้วเมื่อไหร่จะได้ของทุกวันนี้โพสต์แต่ของใหม่อะไรเงี้ยคือแบบคนมันก็โกรธมากแต่มันก็เป็นสไตล์เนาะคือเขาสามารถทำแบบนี้ได้นะครับด้วยการไม่ลงทุนอะไรเลยแค่ออกแบบกราฟิกนะฮะอยู่หน้าคอมเพราะว่าโปรไฟล์เขาถึงนะครับคือแบรนด์มันติดตลาดไปแล้วแล้วเขาสามารถทำแบบนี้ได้เนาะแต่ย้อนกลับมาดูในส่วนของเราเนาะคือ ทุกคนที่เริ่มแบบไม่มีโปรไฟล์ไม่มี personal branding อ่ะมันจะเริ่มยังไงคือเอาแบบนี้แล้วกันเคสง่ายๆเลยคือมันแล้วแต่เงื่อนไขเนาะแล้วแต่การตกลงกันของเรากับโรงงานนะคือแล้วแต่ความสามารถด้วยบางคนอาจจะหาได้ถูกหลักพันบางคนอาจจะหลักหมื่นเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเคสนะครับ3โรงงานเนาะโรงงาน A เงื่อนไขของเขาคือต้องทำผลิตขั้นต่ำ10ตัวนะครับแล้วตกตัวละ300แปลว่าถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณต้องจ่าย 3,000 บาท คือมันเริ่มได้เลยหลักพันเห็นว่า 3,000 บาทโรงงาน B นะครับขั้นต่ำผลิต50ตัวเนาะเงื่อนไขของเขาตกตัวละ150บาทนะครับก็บวกลบกันคูณหารก็ 7,500 บาทนะครับกับเสื้อ50ตัวอันนี้ก็ยังอยู่ในหลักพันนะครับส่วนโรงงาน C ขั้นต่ำผลิต 1,000 ตัวนะครับแต่ตกตัวละ80บาทก็ต้องจ่าย 80,000 นะครับเห็นไหมครับว่ายิ่งเราผลิตเยอะเราก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำเนาะอันนี้เป็นเรื่องของแบบ การผลิตอยู่แล้วนะครับคือมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรากับโรงงานนะครับโรงงานผลิตแล้วก็อยู่ที่ว่าเราเองจะวางกลยุทธ์การทำแบรนด์เสื้อผ้ายังไงนะครับเราจะคุม cost ให้อยู่หรือไม่เราจะคุมต้นทุนให้ต่ำแล้วก็ขายให้แค่อยากจะทำออกมาสนุกสนุกหรือว่าเราจะทำเป็นธุรกิจจริงๆเลยคือต้องคุมต้นทุนให้ต่ำผลิตเยอะขายเอากำไรแบบว่า margin เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแต่ทุกคนเนาะฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็เป็นเรื่องของเงินเนาะยิ่งมีทุนมากแล้วก็สั่งผลิตได้เยอะต้นทุนก็ต่ำนะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยอาจจะต้องแบบเจอ ค่าต้นทุนที่สูงนะครับคลิปนี้ก็เลยมีบริการดีๆนะมาฝากบอกทุกคนนะแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้คลิปนี้ด้วยก็คือ Tomorrow นะครับธนาคารออนไลน์สำหรับคนยุคใหม่นะฮะด้วยบริการที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ Tomorrow Cash Plus นะครับวงเงินพร้อมใช้ ทุกคนงงนะครับ Tomorrow Cash Plus คืออะไรใช่ไหมครับ Tomorrow Cash Plus คือวงเงินพร้อมใช้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆถ้าไม่ได้ใช้นะครับกดยืมเงินง่ายๆนะครับเพียงผ่านแอปพลิเคชัน Tomorrow นะครับเงินก็จะโอนเข้าบัญชี Tomorrow Everyday ของทุกคนทันทีเลยนะครับส่วนวิธีการคืนเงิน เลือกได้นะครับจะผ่อนชำระขั้นต่ำหรือว่าจะผ่อนชำระสูงสุดที่48 เดือนนะครับก็ตามสะดวกของทุกคนเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีวงเงินสินเชื่อสูงสุดถึง1ล้านบาทใช่ สมัครเปิดใช้บริการได้ทันทีนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Tomorrow เนาะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ทั้งระบบ iOS และก็ Android ลงทะเบียนแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ของ Tomorrow เนาะปัจจุบันก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ผลิตภัณฑ์นะครับ มี 1 นะครับ
Tomorrow Everyday Account บัญชีเงินฝากพร้อมบัตรเดบิตนะครับ
2 Tomorrow Credit Card นะครับก็เป็นบัตรเครดิตของ Tomorrow นะ และ 3 สุดท้ายนี้ก็อันที่ผมกำลังนำเสนอทุกคนอยู่นะครับ ก็คือ Tomorrow Cash Plus นะครับ วงเงินพร้อมใช้ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เงื่อนไขต่างๆในการสมัครได้ที่แอป Tomorrow เลยนะครับ ให้เรื่องยืมเงินจบที่ Tomorrow Cash Plus สมัครเลย สุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกดยืมเงินที่ Tomorrow Cash Plus แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์เสื้อผ้าของผมเร็วๆนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยเนาะกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ Peace out.